มาแล้วโอ้หุ่นน่ะ
เออไปลงต้นตัวนี้รุ่น
สุดยอดละสุดยอดละ
เราเรื่องนี่เป็นรุ่นพี่ของพี่
อันว่ามาน้ำลายไหลวะ น้ำลายย่อยใส่ได้
เนี่ย
มาใส่
มาใส่ไม่เกิดเนี่ย
ใส่แมกเกอร์ให้ยังไงแน่วะท่าน เงี้ยเงี้ยเลขาเลยครับมาใส่แมกเกอร์ให้แน่เงี้ยเลขาเลยครับเด้อ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอามาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
อ่า
เออมื้อนี้พอดีฝนตกบ่ได้ไปไสละมื้อนี้
อืม
เลย
เอานี่แหละครับเพราะว่างานเขาแล้ว
นี่ละ
เอฟซีเขา
หาแนวอยู่แนวกินซุ่มแซวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ช่วงนี้
โควิดเนาะ
โควิดโควิด
บ่กล้าไปพ้อกับผู้อื่นดอกพ้อแต่กับผู้เก่าๆนี่ล่ะ ค่อยบ่มีโควิด
ปอดตะปูเก่าหนาเดิม
เออพ้อแต่ผู้เก่าๆนี่หน้าเก่าๆนี่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปใกล้เพื่อนไว้เด้ ไปคันไปใกล้เพื่อนมันไม่ได้ฉีดยาเด้แต่ไม่ได้กักตัวเลย
เบิ่งเดี๋ยวนี้เลขาเพิ่นกำลังคั่วยางจังเลย
เอายามาอัดเลยนะ
ยังอัดอยู่ไสบ่
เดี๋ยวอัดอัดทาเพิ่นตัวเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ
อ่ะอย่ามีอยู่เลยนะมาอัดไหม
เขาอัดไปจังได๋ไปอัดทางนอกอยากไปสูบทางนอกพุ่นมันมัน
มันมันนั่นมันมัน
มันมันแห้งแล้ว
พอดีละไล่ยุ่งพอดียืนนี่
ไรยุ่ง
หมออันนี้เพิ่นอยู่เพิ่นไป
เย็ดเอาแนวอัดไม้พ่อด้วย เอาซ่องเอาเส้นมาพ่อ
แม่งไปใส่เนี่ยนะครับ
อยู่ไสอันนั้นเรากิน
เราก็ปิดพัดปิดพัดลมตัวป่า
โอ้ยมันฮ้อน
โอ้ย
ที่ให้นั่งให้นั่งสูบทางนอกแน่แต่
เออโอ้ยผมก็สูบนี่แล้ว
ตอนนี้ได้กล้องนี่มันมืดเลย
มันมืดมันมืด
กล้องมันติดขนาดใส่แสงพอดีนะ คือเห็นหน้าคน
แดดเด้อล่ะนั่นเห็นมาแดดออกมาเด้น่ะ
ฮะ
เอาแดดออกอีกตัวเนี่ย
โอ้ย
เอาพายุเปลี่ยนทางเลยสิเขาไทยได้บัด ที่แรกว่าอยู่วันมาบานจะวนกลับหาตัวใหญ่
มัน
วันนี้
เมื่อเมื่อเมื่อนี่พันได้อัดอันนี้
มันลวงมาเลยที่เขาไทยพร้อมบัดเขาบอกเราเมืองวังคำ พายุเขาไทยเลย
โอ้ยไม่บ่ไม่เห็นบ่ไม่เป็น
เขาหนองคายบึงกาฬนี่แหละ
เต็มเลยบ่
อืม
ครับ
ไปไป
โอ้ยหนอมันเอาตัวนี้ไปมันก็เปียก นี่กล้องมันอันนี้มันนี่ เดี๋ยวผมอัดอยู่นี้
บ่แล้วก็ บอกว่าจักหน่อยผู้ผู้คั่วเป็ดก็สิย้ายออกไปคั่วพุ่นน้ำเด้หั่นน่ะ
อ๋อตัว บ่ไปแล้ว
บ่มีหมู่เนาะ
ตั้งไม่ตัว
ใช่ไหมเป็น
เออตั้งตั้งนั่น
อัดสูบไปสูบมันเนี่ย
คุณแม่สร้างผมไหมอัดไหม
เนี่ย
สร้างปีผมไหม ผู้คนสิอัดไหม เออ
โอ้ยพ่อใหญ่ก็เฮ็ดไปเพราะมันคือนี่ล่ะ
เมื่อเส้นไหลเส้นไม่เหลือก็ได้
อืม
อุ้ย เอฟ ซี
อะไรเสียงดังไปเลย เอ้า มันคือบ่อยู่เหรอเฮ้ย
โอ้เมาคักเนาะ
ไม่แค่นั้น
ตาเสิร์ฟเสิร์ฟ
ง่าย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 
โอเคเป็นแต่สิได้เหียนแล้ว
เดี๋ยวถามใจผมเรื่องสุขภาพมันบ่ทันได้สูบยาอยู่
ตาไปเส้นนี่พ่อบ่ อืม ปิวซึ ดู ดู สูบยาแล้วไหม สูบไปแล้ว
บ่
เป็นสูบปลอม
ไปฟัง
นี่เริ่มนี่เริ่ม
อย่าเฮ็ดของพ่อใหญ่พับหมดแล้ว
อะ
ของพ่อใหญ่หยอกหมดแล้วมันสิเฮ็ดได้บ่ล่ะบัดนี้
อะไม่ได้ตัดขาว เร็ว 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 อ้าว ยาไต่อยู่เนี่ย
ได้บ่นะ ไม่ใช่กล้องได้ไป
ยิ้มหวานใส่ได้ไหมล่ะ
นั่นเห็นบ่ ของพ่อใหญ่เฮ็ดบ่ได้แล้วบัดนี้มันพับแล้วนี่
ตัวเขาออกมาอย่าไปเฮ็ดว่ะ
มันไปเต็งเนาะไปเต็งปลายมันมันเข้าบ่นี่บ่ได้วะ พ่อใหญ่บ่เซียนคือ
ถ้าผมมีชื่อที่เหลือก็บ่รับชื่อคงบ่มีชื่อกับก็บ่มีชื่อแหม ถึงบ่มีชื่อที่เหลือรับบ่
เบอร์ไผน้อบาดนี้ ฮัลโหลครับ ครับ มันบ่แม่นเบอร์อรไทยครับ
อ๋อก็คือไม่ใช่เบอร์ของคุณท่านอรไทยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคได้ค่ะถ้ายังไงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เมมไว้แต่แม่บ้าน
อืมเว้ย
มันเป็นไฟแนนซ์บ่
ซุ่มไปนั่นอรไทยตัว
บ่
มันไปนี่ไปนี่มายังมัน
นั่น
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เอ๋เลย
เนี่ย
เสือ
โอ้
บ่ได้แต่บ่แม่นดอกมึงตั้งใจโทรมาหากูก็บ่ว่า
<laughs>
บ่ได้ไปเมืองแต่พักมาไว้แต่กินกับลาบพุ่นน่ะ
ตั้งหมอเขาไว้สักก่อน
เออไป น่ะ มีดีบางสิล่ะ พากันเฮ็ดหยังอีกเฮียนผู้ใหญ่บ้านอย่าซุ่มนุ่มหลายรู้จักว่าโควิดบ่ว่าซั่นมันตายบ่โลดก็ว่าจั่งซี้ มันตายบ่โลดเป็นหยังก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้กะกะซุ่มนุ่มกะซุ่มนุ่มตัวพวกกันอยู่น้ำกันเห็นกันอยู่คู่มือเนาะ
บัดนี้ บัดทีนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านก็บ่กล้า
ผมเบิ่งช่วงผมนี่
ทางพี่กับแผนก
เรียน
ย่างเด้อพี่น้องเอ้ยย่าง
เรียนรุ่นใหญ่เนาะ ต้นจัมโบ้เนาะ
ย่างหัวย่างขา แก้มว่าซั่นเพิ่นว่า ของแก้มของแก้ม ใกล้แล้วละเบิ่งท่าอยู่หั่น
พ่อบัดไปที่บัดนี้ฮ้อนนี่ฮ้อนนี่
ส่งไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
เปอร์เซ็นต์แบบ ความบ่สุก
ผมก็สูง
ด้วยยี่รัวต้องลูกผู้ใดเฮ็ดอันนี้ของหมา ไม่มัดตามมือสิ
ตัวไฟรู้ก็ว่าควบใหม่เนาะ
ไม่คอยมัดก็บ่
ความดิบ
พอจะ
ความดิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
พอจะผ่านความร้อนมันได้การแล้วดอก
มันโควิดเหรอเราไม่อยากให้มาหลายแค่ว่าเออกับแม่นอยู่ดอกเพิ่นว่า ถามหาแตตัวแม่
เจ้าเจ้าก็ได้ไปเย็นบ่
เออไป เฮาเดี๋ยวไปทุกเพิ่นแค่นั้นล่ะวิเท่านั่นล่ะ
บ่ก็สิบ่มันนี่บ่บ่เป็นตาไป โควิดเลยบ่ไป
ไปก็ไปลงรถดอก นั่งครับปลัดเพิ่นก็ไปนำเพิ่นก็ เราบ่อยากให้เป็นพานนะ ปลัดไปรับ เราไปส่งเราเพิ่นก็ไปรับ เลย อยู่หั่นล่ะเพิ่นจ่ายเงินกันแล้วก็ลากันเลยนะ
ค่าร้านยางเลยบ่
อยู่เฮียนเพิ่น ติดถนนอุ๊บไปที่ขึ้นไปสายนี่ไปแวะอีก ติดหนทางเลย จำได้แล้วสะดวกมอง
บ่ได้เลี้ยวไปบ้านอื่นเลยเป็นทางไปเลยบ่
ว่าเออคืออยู่ติดทางเลยเลี้ยวกับเขาเนี่ยขึ้นปั๊บเลย
ด้วยด้วยด้วย
แต่ว่ามามาแวะรวยแบบ มาตากแดดอยู่เนาะ ยายนี่เราเป็นคน เปิดเสริมสวยพร้อมตัดผมชายพร้อม เบิ่งอยู่หั่นสิมีแต่ชุดไทยมีแต่ชุดงาม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันโควิดแล้วปิดเลยไปซื้อยาง อยู่ร้านยางเลย บ่ได้บ่เก่งดอกเบิ่งเมียเก่ง แล้วเก่งเบิ่งแล้วโอ้โหเก่ง เป็นบริหารแทน
ครับเดี๋ยวนี้ก็ของแก้ม
มองโค้งอะนะ
พร้อมนะพี่น้องของแก้มพร้อมแล้ว
ของของอีหมีของเขานนเออแหละ
โอ้เป็นตะกินนี้ได้ของแก้มนี่
ของอีหมี
ย่างมาสดๆร้อนๆโอ้พี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ปลูกอยู่นั่นล่ะ ของยกว่าหันแหม หมี
ตักมัน
เขาขายตรวจ
แม่น ขายเลยมองมองมองที่หน้าน้อยมองโค้ง
อืมเสียงหน้าหน่อยมันห่วง
เด้อสิ่งของแก้มเด้อ
ขายหมดเลย
เออแม่เรา
ของหมียังมา
บ่ได้กินง่ายๆเด้อจะบอกให้
เบี้ยขึ้นค่านี่นึงปลูกกันอยู่หั่น ยอกยอกอยู่หั่น บ่ได้ถามหาอยู่เตย เห็นแต่หลายกับแม่
เรื่อง
เด้อพี่น้อง
ที่จริงอีปุ๋ยยังต้องไปช่วย ช่วยสุด
อันนี้ หมีหมีบ่ เห็นมันปลูกยอกยอกอยู่หั่นมา
เอาเสียงมันใส่มังไหนเสียงมันเพิ่มเสียงมัน
ตุลายเด้อตุลายเมาน่ะ
จักแล้วจักมัน
โอ้ยอย่าเป็นตุลายเมาปลูกกัน
ตุหลายตุหลายแล้วก็แม่นนั่นเขาอีหมี ตัวนั้น
เขาเจอกับผัวมันบ่มา
คนลำโพงมาคือ
มีตั้งแต่หลายกับเมีย
เสียงมันบ่มา
เออน้องกันเออผัวกัน
ปลูกกันอยู่หั่นสี่คน
บ่บ้านเป็นอร่อย เป็นอร่อย
ถามมาเจ้าอยู่ คนไปไหนอยู่นี่มัน
หาเสียงไง
เอ้าบ่บ่บ่ข่อยเว้าให้เจ้าฟังกันเนาะ ว่าเจ้าเนาะ
ที่นี่ก็เปิด
บ่ไปเห็นเป็นแต่ว่าเขาคนงามนี่เลย หาหม่องปิดกันแล้วก็หาปิดน้ำบ่บ่ได้ว่าคออยู่ตรงไหน
มันมีเสียงเมามันก็บ่เข้าใจได้
ไปก็ได้ นี่เขา
สู้สู้กับแสงตะเวนลำบาก
การสงสัยล่ะ มันใส่ไฟไว้บ่ไฟสว่างมัน
บ่มี
อันนั้นผู้ใหญ่บ้านกับอันนั้นไปดำเขียว
ทายขึ้น
ให้ไม่เอา
ก็ขึ้นได้บ่ได้เลย
ให้ไงแม่
มีแต่มีแต่ปรับในในตัวของมันให้ให้มันดึงแสง
บ้านบักไฟโอ้
คือเข้าใจแล้วเนี่ย
มันปรับอะไรมันบ่
บัดนี้ซึ่งว่าถ่ายในห้องนี่คือต้องปรับแสงให้หลายๆแสงกันสว่างขนาดนี้
เออ
บัดนี้คันไปถ่ายข้างนอกต้องปรับให้สีมันเข้มไว้มันสิ ใสนะ ถ่ายเห็นสีฟ้าเห็นหยังเป็นก้อนสีฟ้านี่ต้อง มันปรับสว่างนี่มันสิขาวมัวไปหมดเลยบ่เห็นนะ
ไปให้เลขา
ค่าตัวละ
อาหาร
เครียดเด้
โอ้สมพ่อ
บ่เห็นเด้
ปากเขีย
ว่างไว้นี่อาลาดเด้ <laughs> เราก็บ่ได้กินหมู่อยู่ว่า
ว่าแล้วโอ้ปากเสียงบ่ดังว่าแล้วชีวิตบ่ถ้าปากยากว่าหางู
มันมีปากบ่นี่จี
ว่าแล้วมียังติดปากมีปากอยู่บ่
นี่ปากจะสูนเด้อบ่
เอิ้น เบื่อบ่อยก็เอิ้นบ่อยมาคุย
เออ เอิ้นโทรมาโทรมาโทรมา แป๊บเดียวเอากดให้ไหมครับ
อืม
ของสาธารณะเดี๋ยวนี้บ่ใครเปิดเนี่ย
เราเปิดแน่
อ๋อเพราะว่าไปไปว่างั้นผมปิดเลยป๋าผมปิดเตียงไว้เลย ผู้ใหญ่บ้านโทรไปหลายสายกับ
คนละบ่ถือข้าง
บ่นั่นเลย
ลง ลงมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ของเจ้าคือกันเจ้าก็โทรไป
ลง ลงมาเนี่ยลง
เมื่อนั้น เมื่อนั้นโทรไปนั่นเพิ่นเจ้าขึ้นมากี่ยางมันสิแล้วแต่มันอยู่ป่ายางมัน จะโดนนั่นล่ะ เงยนัด ใกล้แล้วแล้วพ่อ ว่า
เสียงบ่มีไหม
เสียงหยังอีก
เอาแฮนแฮนแฮน ถ่ายกันถ่ายลงตามกะว่าช่วงหมาแงนเบิ่งหน้า
พอในสังเกตรถกันไฟไฟเขียวแมบแมบแมบนี่แต่ว่าเออยังยังทำงานอยู่นะ <laughs> ทำงาน
จักโมงแล้วเนี่ย
ก็อยู่หกโมงแล้วดิ
ว่า
ว่าเหลืออยู่
ตะเวนยังตะเวนยัง
สามนาทีบ่
หาหมอได้ผัวเขาอยู่ กำลังสิออกแล้วกันวะ เกิดบักจอยยางไปเห็นเอามันก็ว่าเสร็จเสร็จกำลังสิออกแล้ว
ครับช่วงนี้ก็ทีมงานก็คอยทยอยมาเรื่อย
ยังออกมาเลย
นั่นนั่นนั่นผมมาเลยว่าแบบมา
ว่าไงครับกำลัง ยังดังขนาดช่วงนี้
ผมว่าผมมาแล้วเปิดแล้วแบบมาเปิดแล้วเห็นว่า
หัวหน้า เดี๋ยวตอนนี้
ว่าแต่ผม
มันขาโควิดนะครับช่วงช่วงขาโควิดเอาตัวนี้ขาโควิด
สังเกตเด้อพี่น้องอยู่พี่ละอยู่แถวป่ายางนี่แหละบ่กล้าเข้าอยู่ในชุมชนดอกเนาะ อยู่นี่ก็มีแต่นาเก่าๆเดิมๆนั่นแหละบ่ทันนี่หนีออกจากบ้านจักคนอยู่นี่ หน้าโลโลก็
ว่ากันคันคิดท่านาก็กดให้แน่
คำเป็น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 
ขายยาง
กลุ่มนี้ติดนี่คือเป็นน้ำกันหมด
ว้ากันโรคโควิดไว้ด้วยอันนี้ก็กันโควิดคือกันอันนี้ก็กันโควิดเองน่ะเออ
อันนี้เผาใหม่เนาะ
เอาไม่หอนนี่แหละกินอยู่บ่เนี่ย
บอกว่าถ้ากลุ่มเนี่ยติดผู้หนึ่งอยู่น้ำกันมัดเลยไปกักตัวน้ำกันมัดเลย
หมดเลยเหรอ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยไปกักตัวน้ำกันมัดเลย
แหงมวนอยู่พุ่น
ไล่หาบ่ยากเพราะมามีไผเนี่ย
พยาบาลคนละที่พยาบาลคนละ
แม่นเหมือนแล้ว อยู่หันเรามามองคักวันข้างแน่ศูนย์มันข้างแน่น่ะเพื่อนพยาบาลหั่น แต่เฮายังเป็นต่อปีกเลยบางทีเฮาไปนอนหลับอยู่เทิงเฮียนเขาอดปูดว่าไปเฮ็ดเฮียนกันเนาะห้องให้ลูก จะได้ไปนอนหลับ
กันห้องบักเกียน
เออนอนเบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดเวียกเลยบัดนี้
เมาเนาะ
ไปไปรอบเมืองป่าว่าของนี้มันสิเย็นบ่
ที่กว่าโอ้ยแล้วล่ะวันป่วยว่าสันว่า เรื่องว่าเสียแล้วก่อนภาษาในจ้าเรา
เดี๋ยวมันขึ้น มันขึ้นไปจอดกันบ่
ลงมา
มันขึ้นไปเบิ่งอันเห็นแต่ปูนอนจังห้องอยู่บ่
มันสอนกันบ้านลูกคนอยู่
นอน
ลงมา ลงมามันยังว่า ปูว่าซั่นมันสิท่านบ่พันษา
แต่เมื่อยายด่วนเนี่ยผู้ละลักเด้
ก็แล้วแต่พวกโตเด้อตอนนั้น บ่แล้วมันมีพัดลมใหญ่อย่างนี้นอนอยู่ห้องพระพร้อมบัดเด้
คนนอนน่ะร้านนี้เฮ็ดให้น่ะ
บ่ห้องพระอันบ่
บ่มองเที่ยนตูดมามองข้างหลัง
ว่ามันนอนอยู่ห้องพระอันพัดลมก็ใหญ่เพิ่นเลื่อนๆเลื่อนๆบาดบาดแต่โตสะดวก
ใจลงบ่
หันมาให้เอ้ย
ค่อยค่อยค่อยเบา
ผมมีเงินซื้อยาสูบ
แม่นที่แรกเฮาเฮายังสิขันมันได้
เดี๋ยวเขา ดี
ให้ไปเยี่ยมหัวมันยิ่งหอดพอเฒ่าเนาะกูก็บ่ไปเยี่ยมหัวมันเนี่ยเนี่ย
เขาสิไหลไปเรื่อยเห็นบ่
เออ
แต่ว่าเฮานี่เฮานี่ใส่ชุดของเขามัน
ผู้ชายมาเบาๆได้ดิ
เห็นบ่ เฮานี่ใส่ชุดของเขา เพราะว่าเฮานี่มันมันมันคนละชุดกับเขาบัด เฮานี่เป็นเป็นเป็นหัวหน้าเขา
พอของเมียก็คักได้ติ
เอาไว้
เฮาเป็นผู้เฮาเป็นผู้ช่วยเหลืออยู่เขาออกมาหมดเด้
ไปเยี่ยมหัวแล้ว
โอ้ยผู้เรือน
อ่าช่วยเหลือนายเนี่ย ปีนปีนปีนผัวนาย
อ้าว ถ่ายแล้วเด้อถ่ายแล้วเด้อ
บัดนี้
ย่ามเขาไปเยี่ยมเนี่ยเขาเรียนมีส่วน
ถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อ <laughs> กินหัวครับ
คือกันบ่
สัมผัสได้สัมผัส
คือกันบ่กับซุม
หัน
เขา
นี้ย่ามเขาไปเยี่ยมที่มี
โควิด
ว่าเว้าอยู่เด้อสัมผัสอยู่เด้อสัมผัส
ภารกิจ มา
เออคือ
อยู่เด้อ
เออกำลัง
เฮานี่ล่ะ
เออ
กำลังจะขาหัวโอ้กินหัวขาโควิด
บัดนี้เฮาไปหาตัวสองสามมื้อนี่ที่แรกก็บ่เป็นหยังดอก
ว้า จ้าบอยกำลังสัมภาษณ์เพิ่นอยู่เนี่ย
มันโดนไปแล้วนี่เขาสิถามเด้ เอาซ้ำมันยาสูบนี่
สัมผัสสัมผัสไป
บ่มีบ่เอานะ
แต่ว่าผมจะกินหัว
วางสิเด้เฮาก็ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยห้วย เฮากับมันมันหัวอกเดียวกันเด้เขาก็ญาติมาแน่บ่มาแน่บ่ล่ะ เจ้าของบ่มีแต่ว่าเจ้าของ โอ้ยาสูบบ่มีได้อบ่อย
ผู้กองคนมาเยอะผู้กอง
บินมาบินตัวก็ซื้อมาให้เขาแม่ปั๊บ
ว่า
ตัวก็ช่วยกินน้ำเขาล่ะเขาน้ำซ้ำปลานี่ โอ้ เอากินยังละมื้อนี่ ตัวไปเล่นมาล่ะ ตั้งร้านค้าพุ่นเขาอาหารตามสั่ง ถือยกกองมาปั๊บบ่
ได้กินน้ำ
แล้วเด้ แล้ว
ประยุทธ์ประยุทธ์ประท้วงอยู่เดี๋ยวนี้ว่า แม่แล้วซุ่มนุ่มกันเนาะจักบอลไก่จักไฮโลจัก
โลก
ไอ้ยังมันบอก
เมื่อคืนนี่เขาเบิ่งข่าวเมื่อคืนนี่มันยังว่าว่า
เอาสำนงเขาสำนงจะได้คุ้มครองเขาเนี่ยในบ้านเขาเนี่ย
ประเมินต่ำเกินไปมันว่า
เจ้าเจ้าลำคันตัวข่อยบ่เดี๋ยวนี้ข่อยสิลบแล้วเด้เนี่ยกกตรน่ะ
ลบเนี่ย
ข่อยอยากรำคาญข่อยอยากเมียครั้งแล้วนึงตอนลงไปต้นหนองต้องหนองต้องหนองต้องหนองดำหน้าอยู่กับต้นหนองต้องหนองต้องหนองต้องหนองส่งมากดเบิ่งนี่ดอนยานางศรีวิไล
มีหมด
เรียบ
มีหมดนี่ในเขตบึงกาฬนี่
เขาทำงานเป็นทีมเลย
เอ้ยต้องหนอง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 อยู่
ของข่อยก็ขึ้น
เออไปขายตัว
โอ้ป๋าเพิ่นเบ้าป๋าเพิ่นเบ้า
เบิดเงินซื้อเรากินแล้วเนี่ย
โอ้ย ได้การแล้วได้การตอนนั้นเราวัดพอดี
ว่ากันน้อยๆข่อยไหมเปิดวิทยุข่อยไว้ไหม
พอดี เอ้าจังไว้ยังคือว่าเบิดนั่น
เปิดอยู่ในห้องเถอะ
แล้วตัวจ้าตัวจ้าอยู่บัก
โอ้ยพี่ดิ
บัก
เสียงไว้ในเพิ่นเสียงไว้ในของอีปูพี่ไหม
ว้าย
เออ
ว่ามันตรงนี้อันนั้นดิ
บ่บ่ต้องไปหาเด้อมากวันรุ่นยังรอหาเลยนะ
โจ๊กไม่ได้บอกยากนั่นนั่นไอ้นั่นคู่กันว่า
เอาเสีย สารไอ้สองตัวเด้อ แต่ว่าจอจอหูต่ำ
เฮ็ดหยังไปบ่
เออบ่จอหูให้มันห่างกัน
เฮ้ยตำจะได้ตำมันบ่นั่นเด้ป๋าเวลาเฮาไปตั้งมันสินั่นพอดีเด้ พอดีเด้
ตั้งตมพอดี
จากสองตัวนี่ใส่ ใส่หน้านี่แหละ
เงินมา
เอา
มานี่
เอาเงินมี
เอาเอา
โอ้ยเอาเลยว่าแม่
เศร้าแล้ว
วันนี้ก็ไปพอดีตัว
อ้าว
ก็เลยไปก็เลยไปสิ
มาพี่
โอ้ไปสิบ่
เออมาพี่มาพี่
โอ้มานี่ก็ต้องหัวหน้าบอย
เออบอยก่อนบอยฟ้าไปแล้วบอยมันยังมี
เอาคนมาสิ
ขึ้นรถพี่ขึ้นรถพี่
เอิ้นมา
เอาไกลเดี๋ยวจัดให้มันที่หลังแล้ว
เด้อได้จอยเด้ออย่างนี้ก็จะว่ากัน
บ่ต้อง
บ่เฮาเบิ่งแล้ว
บ่เฮา
คนใจฮ้อนเลยบ่ทันได้ถือไว้
เออสิเอาเอาซุ่มน่ะมา
ปืนบ่เลี้ยงปืน
เออ
เออให้ให้
ซ่อมกันน้อง
คุยกันเราคุยกันอยู่คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
มัน
ยังแต่สิไปฝึกไม่ทบทวน
ทบทวนทบทวนเป็นรุ่นใหม่ดิ คันทบทวนเป็นรุ่นใหม่
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อนะแก้มมาแล้วมาแล้ว
เขาได้ป่ะ
แก้มมาแล้วโอ้
เออเป็นรุ่นต้นต้นรุ่น
ยอดแล้วยอดแล้ว
มันว่าว่าน้ำลายไหลว่ะ น้ำลายย่อยใส่ได้เนี่ย
เออ
ถ้าที่เขามาสิบกว่าคนเนาะ
นั่นล่ะของเฮา
เอาไปตั้งหาหกสิบคน
ของเฮาเหนือกว่าเฮานี่
ยังสิบตกก่อน
ก็งบกับของเฮามัน งบเฮาก็หลายว่าที่ใหญ่กว่าเราออกให้เนาะมา
เด้อ
เอาไงเรียกขึ้นไปได้เขา
เด้อ
น้อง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 เลิกเขาเนี่ยมันเนี่ยมาเขา
ครับ โอ้มือตื้อๆเด้อพี่น้องเลยบัด มาไทยทั้ง
กวปูน้ำแน่นี่
ทางแม่ครัวทางในเฮียนไปกินทางในตักน้ำเพิ่น
ก็อาหาร
โอ้มันจะแซ่บเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
มีหอดต้มน้ำไม้พุ่นน่ะมีหอดต้มน้ำไม้พุ่นน่ะ ตาพี่น้องก็ได้ก็ได้ รถตะอำอย่างเดียวเลย
น้อง น้อง น้องน้องน้องเรื่องกัน
อาจารย์เป่ากันนะอาจารย์
น้องน้องเรื่องกัน ขอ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 แม่น้อง
เด็ดเด็ด
เขาไปสิบเขาไปสิบหาคน
ของมัน พวกเขาบอกแล้วเอาเพื่อจังเอา ไอ้เขาเป็นอสไอ้ของไอ้โซ่เนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้พวกนี้อันนี้เขาเสียกัน
เรียกว่าเสียบอมี่เด้ บางกันใช่ไหมเขาถามเลยว่าผู้ใดมาอยู่กวนงู
คือ
ว่า
นี่บอยคือพอว่าขั้นไปทบทวนมันเนี่ยปั๊บเนี่ย น้องเรื่องชัยพรเป็นรุ่นพี่เขาทันที
แน่นอนอยู่แล้ว
ขั้นบริษัทมาเฉียด มาเฉียดเลย มาเฉียดเลย ขั้นขั้นมาเฉียดเลย
ก็เป็นพ่อ
ชัยพร
แม่นอกป่า
แต่เขาไม่ได้ยอดทอดหรอก
เขาเขาไปที่เขาเขาไปที่เขาเพราะว่า
เขา
เพราะว่าสูตรเขาเป็นคนเก่าเครื่องแบบเขากับที่เก่า
นั่นแหละเขาไปแบบนี้
ขออย่างเดียวแต่ว่าต่อบัตรของผมผ่านผมไม่ได้ ญาติไม่ได้เงินเลยเพราะแต่ต่อบัตรมาให้ไอ้เรื่องว่านั่น อ๋อแต่ว่ามีบัตรปึ๊บไปไสมาไสก็ง่าย
บัก ราคานั่นบักกันเอา ของของผู้กองในจักรยานไปนี่ก็คือเอาของก็ละโคงไปไหม
ปลสเหรอ
นั่นละบักนั่นละที่เบ่งคัก
โอ้มันบักอันบักยังวะ
เออนะ
บักสท
บักนั่นละที่เบ่งเบ่งเบ่งใจเฮา
สทบ้าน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 
เออ
บ้านของเข้ม
พอทำยายเราบ่ได้ฟังหาเจ้าดอก
ใจแล้วหัวหน้า ว่าผมบ่ดี งาน
คล้องก็มันเนี่ยคล้อง
เออ ของข่อยว่าไม่กินของเฮือนมันมาเยอะซั่นฟาดแล้วแล้วแล้วไปเลย
เอ๊ะ หันลูกมาเนี่ยส่งมันมันหมดบ่
วันวันได้กินข้าวก็แซ่บ
วันเขากันหลายคนเนี่ยครับ
กินเขาตะเกียนน้องแล้วมากินเงี้ยเจ้าของนะเขากินเขาไว้บุญซะเขาบอกละ
ในป่าว่า
เออ
ผมเอาได้
ผมคือกันนะ
มันยังบอกว่าเราล้วนปลูกกับต้อไปจังหลังแน่พระเจ้าที่มันนอนอยู่จ้า
โอ้ไม่ลองเลย ตัวไงเบิดเลยเด้อ แซ่บแห้ง
เออ โห เอาเดี๋ยวนี้ต้องลงทุนหนึ่งคนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว เห็นบ่เนี่ย ลาบเป็น
ใส่ปากความ
ลาบ ลาบเป็ดพร้อมหมดอ่ะ
ใส่ปากให้อาม
ขา ขากระจาม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขาก็ ขาโควิด
ปลากับปลาโดนวัด
เปื่อยดี ขันเปื่อยก็นี่มันจะพอ พอดี
เย่พอดี
เปื่อยพอดี
เออ
ว่าไหม
น้ำเขียวว่าดีมันเถ่าแล้ว
เอาแล้ว
ว่ายังไงก็เด็ดว่าเขาไปเฮ็ดไป ตอนเดียวตอน ตอนสอง